เออรู้แล้วจะเย็นซิขอเลือกประเทศก่อนกดอ่ะเฮ้ยทำไมกดไม่ติดฮัลโหลกดดิเฮ้ยติดสักทีสิวิติดโอเค,อเ,คเหมือนพี่แกจะรีบจัดกดแกปุ๊บเขอา <c oughs> เค้มปั๊บเลย

New rally point established. Unit ready. New construction options. Go on, new engineer. Rally point established. Training. Unit ready. Malau, malau, malau. Unit ready. Cut. Oh. Unit lost. Construction complete. Building. I have the information new engineering construction options. Time. มาไมมมาไหมไม่มาใช่ไหมเ้ยวไปดูโ่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเ้เฮเฮ้้้เฮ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 ้้เฮ้เฮเฮ้เฮ้เฮ้้เฮ้เฮกเเ้ เ <Ready. S 2> อาไม้ซึ่งตัวดีไหมไปเลยไม่ต้องรีรอ,อรกัดเลยเ <c oughs> ดี๋ยวตีนเสียงอะไร Black Hawk Black Hawk หรือเปล่าชัดเลยว่าใช่ไฟฟ้าหมด Để còn lúc này đấy. Low power building. Inception. Chờ... New construction options. On hold. Castle. Waiting order. Waiting order. này gần. Waiting order. Waiting order. yên này. này gần. đi เขียวฟ้าหายวันนี้เปิดแมพโอ้สายทรงเสด็งต้องเช็คสปายเพลยแล้ว ไม่ละไม่ละไม่ละจบเกมเลยดีกว่าต้องเล่นเกมเร็วนอยโอ้ยโดนยิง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 ตัดเงินก่อนตัดเงนก่อนเอาขายทิ้งเรียบร้อยถอมาโอ้ยโดนยิงแต ก็คือเอาการที่ไอซูไปเนียนมากเลยเนี่ยไปพลอยๆกลับก็ไดนะ้ <Unit ready. S 1> จบเกมไม่ได้หมายละหมายละตรงไหนที่เดิมเลยห <Earth. S 1> นักเลยแพกที่เฉพาะที่เฉพาะเหม่ไหมเอ็นดัชชูเพลนอ๋เกิดเหตุ เข้าไปไม่ได <manuscript ready. S 1> ้เด well, well, ี๋ยวก่อนผมจะเอาที่ชอปเปอร์มาตั้งป้อมไปตรงบนภูเขาแล้วก็ยิงลงไปจับว่าแจมเคก่อนอื่นเลยก็ขอตัดเงินก่อนแล้วกันไอพีเฮ้ยไอซึ่งทัพเวอร์ขึ้นขึ้นขึ้นดวดโอเคไม่เป็นไรถอยกลับถอยกลับ เอาเอาแหมออกมากันทายอย่างดีตามป้อมตรงนี้เลย

ก่อนขอไรโนสักกรนก่อนแล้วอยทำที่ชอปเปอร์ทีหลาโอ้ยเมาหน่อยได้บางเนี่ยโอเคเจอล้วเฮ้ย้านหลังดนหลังกหลังสองตรงนี้อันดิโซเลเตอร์ไปกดดันก่อน เอ๊ะทำเอฟเฟ t เต r ร์ o r nah <mo t r มเ n น t เหยุดเลยไอ้นมไม่เอาละเอาซีชั่วเพิร์คือเพียวสามสิบคันตังตรงนี้ มันยิงข้ามเขาได้ไหมยิงไม่ถึงวะเฮ้ยคอนสเ e ียออกมาแล้วเดี๋ยวเตรียมเลยนะเดี๋ยวเตรียมเลยขึ้นไปข้างหน้าก่อน Location confirmed. Airborne artillery, constructie van de helft. Veerkracht, checking gate. Lokken we. Kunnen we het gaan? Unit, ready. Let's take over the area. Ja, speed to maximum. We've got the big gun. to maximum. มาล็อกมาแล็อกโอเคล็อกไม่นมันไม่ยังไมายังไมายังปึ๊บวิ่งใส่หยื่อหนีสิครับเยื่อหนีเสร็จเป็นหนึงนหน่งอีกคำหนึ่งคำหนึง่งเสร็จอีกสองเรียบร้อยเลยเลยตัวนี้สองคันไม่เสริมไม่เสริม นิวเคลียสตายก็จะพร้อมแล้วจะมาไหมจะมาไหมกดไอยู่หน้าบ้านเนี่ยนิวเคลียสายพร้อมลงตรงนี้เลยเผื่อไว้เผื่อเขาจะเอาหลบ เกียบร้อยหมดไปลุยจบเกมครับจบเกมคริสเปียบายบายฐานแม่บายบายเทนแลบบายบายแตกมดไม่เหลือโอเคเสียงสัญญาณสีแดงตามมาด้วยสีเขียว